สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada ครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยนะครับ ฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติของวันที่ 24 นะมิถุนายน 2568 นะ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับสีชมพูสีชมพูสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆให้ทุกท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดติดใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมาชมกันเลยนะครับฮานอยปกติออก6 โมงเย็นนะครับ6 โมงเย็นนะ5 กับ 6นะครับ5 กับ 6นะครับจดไปนะครับ58 59 50 51 52 68 69 60 61 62นะครับ ครับจดไปนะครับเดี๋ยวมาแป๊บนึง ชุดวินนะครับ89012นะครับ89012นะ89012ครับ ตอนนี้วันอังคารสีชมพูสดใส สดใสนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ ชีวิตของแต่ละคนแต่ละคนนะครับ โอเคนะตามนี้เลยนะครับไม่ทันก็ดูอีกรอบก็ได้นะครับ อันนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ